Look Good.
เวลาแต่งตัวหนุ่มๆหลายคนมักใส่ใจการเลือกเสื้อกันเป็นพิเศษ แต่กลับละเลยการเลือกกางเกงให้ดูดีด้วย ทั้งๆที่กางเกงก็เป็นอีกสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้คุณดูดีได้ไม่น้อยเหมือนกัน โดยเฉพาะกางเกงสแล็คที่จะช่วยให้ได้ลุคที่เป็นทางการ ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น จนทำให้กลายเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์น่าค้นหาขึ้นมาทันตาเห็น อย่างไรก็ดี การจะใส่กางเกงสแล็คให้ดูดีนั้น ก็ต้องพึ่งเทคนิคอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่นึกอยากจะหยิบมาสวมใส่แบบไหน ยังไงก็ได้ ซึ่งเคล็ดลับที่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น หนุ่มๆคนไหนสนใจก็ลองไปอ่านกันดูเลยดีกว่าครับ ขนาดต้องพอดีตัว ถ้าจะใส่กางเกงสแล็คให้ดูดี ก็ต้องเลือกแบบที่ขนาดพอดีตัวเท่านั้น ห้ามรัดหรือหลวมเกินไปเด็ดขาด เพราะกางเกงแนวนี้จะเน้นรูปร่างของคุณ ดังนั้นหากไม่พอดีตัวแล้ว ก็จะดูไม่ได้สัดส่วนขึ้นมาทันที คุณจึงควรเลือกใส่แบบที่มีขนาดพอเหมาะเท่านั้น โดยตัวที่พอดีนั้นควรเป็นแบบที่พอมองเห็นรูปร่างของคุณได้ และไม่รัดจนเกิดรอยยับเวลาใส่ ในขณะที่ขากางเกงควรมีความยาวประมาณตาตุ่ม ก็จะทำให้คุณดูดี สีและเนื้อผ้าก็สำคัญ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว และแสงแดดจัดแบบบ้านเรานั้น การเลือกเนื้อผ้าให้เข้ากัน ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียว ซึ่งเนื้อผ้าสักหลาดน่าจะเหมาะที่สุด เพราะสามารถทนความร้อนได้ดี ส่วนสีนั้นหากอยากได้แบบที่ใส่ง่ายหน่อย ควรเลือกสีเทาไว้ก่อนจะดีกว่า เพราะสามารถเข้ากับสีอื่นๆได้หลากหลาย อย่างไรก็ดี อาจซื้อสีดำหรือน้ำตาลเผื่อไว้เปลี่ยนลุคแก้เบื่อด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ เลือกรองเท้าให้เข้ากัน ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มขาลุยสักแค่ไหน ก็ขอร้องว่าอย่าใส่กางเกงแบบนี้คู่กับรองเท้าผ้าใบเด็ดขาดนะ เพราะมันไม่ได้เข้ากันสักนิดเลย จากการที่ลุคที่เป็นทางการของกางเกงสแล็คนั้นดูขัดตาสุดๆ เมื่ออยู่คู่กับรองเท้าที่เหมาะกับวันชิลๆอย่างรองเท้าผ้าใบ เพราะฉะนั้นควรเอามาแมทกับรองเท้าหนังสีน้ำตาลสักคู่จะดีกว่านะครับ เข็มขัดช่วยคุณได้ แม้จะดูเหมือนเป็นเครื่องประดับเล็กน้อยที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่เชื่อเถอะว่าเข็มขัดสามารถช่วยให้การแต่งตัวของคุณในวันนั้น ดูน่าสนใจขึ้นได้แน่นอน ซึ่งการเลือกเข็มขัดให้ดูดีนั้น ควรเลือกแบบที่มีสีเรียบๆ ไม่ให้เตะตาจนเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ควรใส่เข็มขัดจนรัดแน่นเกินไป และควรใส่ในระดับที่ต่ำกว่าเอวเล็กน้อยด้วย ทั้งนี้เสื้อที่ใช้มิกกับกางเกงสแล็คจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อโปโลสักตัวก็ได้ แล้วแต่เลยว่าวันนี้คุณอยากได้ลุคแบบเป็นทางการเข้าไว้ หรือเรียบง่ายขึ้นมาอีกหน่อย เท่านี้ก็ดูหล่อเตะตาสาวๆแล้วล่ะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ Look Good.